สวัสดีครับ ผมจอห์น ดีเอสยนต์สกลนครนะครับ ร้านของเราจะมีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งก่อนถึง Honda สาขาสองอยู่ที่ตรงข้ามแมคโครนะครับ วันนี้จอห์นจะพามาดูรถ Mazda สอง ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นเครื่องเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น top option เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกด้านหน้าจะเป็นเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ฮาโลเจนพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ นี่จะเป็นล้อแม็กรุ่นท็อปเลยนะครับ นี่จะเป็นรุ่น Mazda สอง ห้าประตู ตัวแฮชแบ็กนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ นี่จะเป็นเบาะหนังเลยนะครับ นี่นะครับ ห้าประตู เป็นรุ่นแฮชแบ็กสีขาวครับ นี่เรียกว่าชื่อรุ่น Sport S นะครับ Mazda สอง ดูด้านหลังครับ รถบ้านรถเดิมแท้นะครับ รถบ้านแท้นะครับ พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สามารถเติมน้ำมันแก๊ส เก้าหนึ่ง แก๊ส เก้าห้า เบนซิน เก้าหนึ่ง เบนซิน เก้าห้า ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากเติม อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เรามาชมภายในกันก่อนนะครับ อันนี้ภายในจะเป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ อันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นรถปี สิบสาม เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ว้าว นี่ครับ เบาะหนัง ช่องตรงกลางมีช่องเสียบ ไฟ สิบสอง โวลต์ หรือว่า หรือว่าจะแปลงเป็น เป็นหัวเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะครับ มี ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง นี่ครับ เบาะด้านหลัง นี่ควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยเลยนะครับ ครับผม นี้มีตกแต่งรอบคันนะครับ รุ่นนี้สวยมากนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจฝากติดต่อ ติดต่อสอบถามเซลล์จอห์นได้นะครับ ดี เอส ยนต์สกลนคร ครับผม วันนี้ก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ